สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Country Linux นะครับ ก็สำหรับในคลิปนี้ครับก็เดี๋ยวเราจะมานำเสนออวิธีการตั้งค่าในระบบเสียงของตัวระบบปฏิบัติการ Linux นะครับ อันนี้เนี่ยคือในปกติแล้วเนี่ยในระบบปฏิบัติการทั่วๆไปเนี่ยเราสามารถที่จะเลือกในตัวของอช่องสัญญาณเสียงที่จะออกได้นะครับผมในตัวอย่างนี้นะก็จะมีทั้งหมดสามช่องทางด้วยกันก็คือเป็น เอช ดี เอ็ม ไอ หนึ่ง สอง แล้วก็เป็น Line Out อันนี้เป็นตัวระบบเสียง on board นะครับ ซึ่งเราสามารถเลือกได้ว่าจะให้เสียงที่มาจากซอฟต์แวร์อะไรต่างๆเนี่ยสามารถจะให้เสียงนั้นมันออกไปทางช่องทางไหนนะครับแต่ในตัวในคลิปนี้นะครับผมเราจะเซตให้มันออกมันได้ทุกช่องทางเลยนะครับผมก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันมีวิธีการอย่างไรบ้างนะครับ ซึ่งในตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวจะมาทำการทดสอบให้ดูก่อนนะครับว่าในแบบดั้งเดิมเนี่ยมันเป็นลักษณะอย่างไรนะครับ ซึ่งในตัวของที่เรานำมาทดสอบนี้นะครับ ก็ในส่วนของ Line Out เนี่ยจะเชื่อมต่อกับตัวของ Line Out ของเครื่อง Mixer นะครับผมเราก็ในตัวของ เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับเป็น เอช ดี เอ็ม ไอ port สอง ตัวนี้นะครับ จะเชื่อมต่อเข้ากับกล่อง Capture นะครับผมที่แคปในตัวของหน้าจอที่คุณผู้ชมเห็นในณขณะนี้นะครับ โอเคนะครับผมก็เดี๋ยวเราจะมาลองทดสอบกันนะครับ ก็ในเดี๋ยวจะผมจะขึ้นในส่วนของ Insert ขึ้นมานะครับ ในตัวของในตัวแถบสัญญาณเสียงนะครับผมก็ที่ขึ้นในหน้าจอขณะนี้นะครับ ก็จะเป็นสัญญาณเสียงที่มาจากตัวของมิกเซอร์นะครับผมก็เป็นเสียงไมค์ที่ผมพูดในขณะนี้ครับแล้วเดี๋ยวผมเปิดเพลงปุ๊บเนี่ยมันจะมีเสียงเข้ามาที่ช่องนี้ด้วยนะครับผมก็ผมจะเปิดให้เบาๆแล้วกันนะครับ เพื่อไม่ให้เสียงมันรบกวนเสียงพูดที่พูดอยู่เนาะโอเคแล้วก็ก็เดี๋ยวจะมีอีกหนึ่งช่องก็คือจะเป็นช่อง เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับผมก็จะจะตั้งวางไว้ใกล้ๆกันนะครับผมก็ทางขวามือจะเป็น เอช ดี เอ็ม ไอ ก็จะเห็นว่ามันจะไม่มีในตัวของแถบขึ้นมาเลยนะครับผมก็เนื่องจากว่าเราไม่ได้เซตให้เสียงมันออกที่พอร์ต เอช ดี เอ็ม ไอ นั่นเองนะครับโอเคก็เดี๋ยวเรามาลองเปิดในตัวของเสียงเพลงให้คุณผู้ชมได้ฟังกันก่อนนะครับว่าของเดิมมันมีลักษณะการทำงานแบบนี้นะครับโอเคนะก็เดี๋ยวผมจะลองเปิดเพลงให้คุณผู้ชมได้ฟังกันนะ อ่านี้นะครับผมก็อันนี้จะเป็นเสียงเพลงที่ออกมาจากในตัวของ Line Out นะครับผมก็ผมก็ต่อมาจากในตัวของ Audio Mixer นะครับผมก็โอเคนะครับก็อันนี้ก็เข้าใจตรงกันนะครับว่าเพลงเนี่ยมันมาที่ช่อง Line Out นะครับผมเดี๋ยวผมจะมาทำการเปลี่ยนนะครับตัวของ Line Out นี้นะครับให้เป็น เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับผม ก็เมื่อเปลี่ยนปุ๊บจะสังเกตเห็นว่าในแถบของระดับเสียงด้านขวามือนะครับจะเด้งขึ้นมานะครับผมอ่าทางขวามือนะครับจะเด้งขึ้นมาคุณผู้ชมจะไม่ได้ยินเสียงในตัวของ เอช ดี เอ็ม ไอ ด้านด้านขวานะครับเพราะว่าในขณะบันทึกเนี่ยเราไม่ได้เปิดให้เสียงของ เอช ดี เอ็ม ไอ เข้ามาด้วยนะครับผมในแถบด้านซ้ายเนี่ยที่มันยังเด้งอยู่เนี่ยไม่ใช่เสียงของเพลงที่ปล่อยออกมานะครับเป็นเสียงของไมโครโฟนนั่นเองนะครับผมก็จะอันนี้นะครับผมก็เป็นที่เข้าใจตรงกันนะครับว่าในตัวของ Output Device เนี่ยเราสามารถเลือกเสียงที่จะออกผ่านช่องทางใดช่องทางหนึ่งได้นะครับผมก็ประมาณนี้นะครับผมในเบื้องต้นนะครับโอเคเดี๋ยวเราจะมาทำการเซตในตัวของระบบเสียงใน Linux นะครับโดยปล่อยให้มันออกทั้งสองอันเลยนะครับทั้ง Line Out แล้วก็ เอช ดี เอ็ม ไอ ก็คือมันจะมีแถบเต้นขึ้นมาสองอันแล้วก็คุณผู้ชมจะได้ยินเสียงด้วยนะครับผมโอเคนะครับผมก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับผมก็ในวิดีโอนี้นะครับผมจะสาธิตให้เฉพาะตัวซอฟต์แวร์ที่มีชื่อว่า PulseAudio นะครับผมก็ในอนาคตเนี่ยคือมันจะมีซอฟต์แวร์อยู่ตัวหนึ่งที่ชื่อว่า PipeWire นะครับผมก็เขาจะมาแทนที่ตัวของซอฟต์แวร์ PulseAudio นะครับแต่เนื่องจากว่าตัวระบบที่ใช้อยู่เนี่ยยังใช้ในตัวของ PulseAudio อยู่นะครับก็เลยนำเสนอในส่วนตรงนี้ก่อนนะครับผมว่าในอนาคตเนี่ย Linux Distro อื่นๆ หรือเป็น Ubuntu หรือเป็นอะไรเงี้ยที่ใช้ตัวของ PipeWire อย่างแพร่หลายแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราจะมานำเสนอวิธีการนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะว่าซอฟต์แวร์หรือโปรแกรมที่ตั้งค่าในส่วนตรงนี้มันจะเปลี่ยนไปนะนั่นเองนะครับโอเคก็เดี๋ยวเรามาต่อกันเลยดีกว่านะครับก่อนอื่นนะครับผมก็เราจะต้องติดตั้งโปรแกรมเพิ่มเติมเข้ามานะครับผมโดยจะมีแพ็กเกจที่มีชื่อว่า P A P R E F S นะครับผมก็ไปที่ซอฟต์แวร์ในตัวของ Synaptic Package Manager นะครับผมจะเป็นไอคอนตัวนี้นะเมื่อเข้ามาปุ๊บเนี่ยก็มันก็จะขึ้นโปรแกรมหน้าตาแบบนี้นะครับโอเคแล้วก็นะครับให้มาที่ Search ตัวนี้นะครับผมด้านขวามือสุดนะครับแล้วก็ Search ชื่อเลยนะครับ P A P R E F S นะครับนี่ตอนนี้เรากดค้นหาเมื่อกดค้นหาเนี่ยมันก็จะขึ้นตัวนี้มาให้เลยนะครับแล้วก็ให้ทำการคลิกขวานะครับให้ทำการคลิกขวาแล้วก็เลือกนี่ครับ Mark for Installation นะครับผมติ๊กไปนะครับผมแล้วก็มันจะแจ้งเตือนว่ามันจะมีในตัวของแพ็กเกจที่ติดติดตั้งเพิ่มเติมนะครับผมก็เราจะขึ้นมาให้นะครับผมเราก็กด Mark ได้เลยนะครับโอเคนะครับผมก็ตรงนี้เนี่ยเราจะขึ้นเห็นเป็นติ๊กเครื่องหมายถูกแล้วนะครับในส่วนตรงนี้เสร็จแล้วนะครับผมเราก็ให้คลิกที่ปุ่มนี้นะครับผม Apply นะครับนี่ครับเราก็กด apply ได้เลยนะแล้วก็ในระหว่างนี้นะครับก็รอให้มันทำการดาวน์โหลดแล้วก็ติดตั้งให้มันเสร็จเรียบร้อยนะครับผมก็จะใช้เวลานิดนึงนะครับโอเคนะครับผมก็ตอนนี้ก็ได้ทำการติดตั้งแพ็กเกจที่เพิ่มขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ในตัวของอ่าจากของเดิมนะครับที่เป็นเครื่องหมายถูกนะเป็นแถบสีเขียวนะครับผมก็จะหมายความว่าในตัวนี้ได้ทำการติดตั้งในตัวของแพ็กเกจตัวนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับโอเคนะครับก็ปิดอันนี้ไปแล้วก็ให้เปิดโปรแกรมขึ้นมาได้เลยนะครับโดยโปรแกรมที่มีตัวนี้เขามีชื่อว่า Pulse Audio Preference นะครับผมนี่นะครับจะจะมีหน้าตาแบบนี้เมื่อเปิดแอปพลิเคชันขึ้นมานะครับก็จะมีหน้าตาแบบนี้นะครับผมก็ ในสอง สามแถบนี้นะครับผมมันจะเป็นสีเทานะก็ในส่วนตรงนี้เนี่ยเราไม่ได้ไปทำอะไรกับมันนะเพราะว่ามันเป็นในเรื่องของเอ่อระบบ network นะครับผมก็น่าจะ stream ผ่านในตัวของระบบเครือข่ายได้นะครับผมอันนี้ก็เดี๋ยวค่อยมาเล่นกันทีหลังเราก็นี่ครับมาที่แถบสุดท้ายนะครับผมอันนี้ output ตัวนี้นะนี่ในมือตัวนี้ให้เราติ๊กถูกนี่เลยครับ add virtual output device ตัวนี้นะครับเมื่อติ๊กเสร็จแล้วนะครับผมก็ให้ทำการ restart ตัว Linux ได้เลยนะครับผม โอเคครับก็ตอนนี้เราก็ได้ทำการ reboot ตัวระบบปฏิบัติการ Linux มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็เรามาที่ Setting นะครับผมนี่นะครับเราก็ Output Device นะครับผมก็มันจะมีอันนี้เพิ่มขึ้นมานะครับผมเป็นเอ่อ Output นะ Built-in นะครับคือมันจะทำการรวมเสียงนะครับ Output ทั้งหมดเนี่ยมาเป็นอันเดียวนะครับแล้วก็เราก็เล่นมันทีเดียวเลยนะครับผมก็เลือกตัวนี้นะครับผมเราก็เรียบร้อยนะครับผมก็ทีนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาลองกันเลยดีกว่านะครับว่าหลังจากที่ปรับไปแล้วมันจะเป็นอย่างไรนะเดี๋ยวขอขึ้นในส่วนของ Mixer นะครับทั้งสองตัวเลยนะครับผมก็อย่างที่ได้อธิบายไปนะฝั่งซ้ายนะเป็นสัญญาณเสียงจาก Mixer แล้วก็ด้านขวาจะเป็นมิเตอร์ที่ขึ้นจาก เอช ดี เอ็ม ไอ นั่นเองนะครับผมเมื่อเราตั้งค่าเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวมันจะมีเพลงขึ้นมานะครับเต้นที่ตัวของ เอช ดี เอ็ม ไอ แล้วก็จะมีในตัวของมิกเซอร์นะคุณผู้ชมจะได้ยินเสียงขึ้นมานะครับผมก็เดี๋ยวเราขอเปิดเลยแล้วกันนะครับ อ่าเห็นไหมครับว่าในส่วนของด้านขวามือนะครับก็จะเป็นในส่วนของ เอช ดี เอ็ม ไอ นะก็มีแถบเด้งขึ้นมาด้วยนะครับผมแล้วก็ด้านซ้ายนะครับจะเป็นมิกเซอร์นะครับที่ที่คุณผู้ชมได้ยินเสียงนี้นะครับผมก็จะได้ยินด้วยนะครับผมนี่ก็คุณภาพเสียงก็ประมาณนี้นะก็ โอเคนะครับผมก็อันนี้เนี่ยเสร็จแล้วนะครับผมก็จะมีใช้งานได้เรียบร้อยแล้วทีนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาทำการลบในตัวของไอตัว output รวมตัวนี้กันนะครับว่ามันจะเป็นอย่างไรกันนะก่อนอื่นแล้วก็กลับมาเป็นในส่วนของ speaker ก่อนนะครับผมก็จะได้ไม่มีปัญหาในเรื่องของ driver มาทีหลังนะครับโอเคเราก็ให้กลับมาที่โปรแกรมเดิมนะครับผมก็ PulseAudio นะครับ Preference ตัวนี้นะก็มาที่แถบเดิมนะครับผมอันนี้นะครับผมแถบสุดท้ายเลยนะครับผมแล้วก็เอา Add Virtual Output ออกนะครับผมเราก็กดปิดเข้าไปนะครับผมเราก็ทำการ reboot เครื่องอีกหนึ่งครั้งนะครับผมก็เดี๋ยวเรามาดูผลงานกันนะครับว่ามันจะเป็นอย่างไรกันนะ โอเคนะครับผมก็อันนี้ก็ได้ทำการ reboot มาเป็นที่เรียบร้อยนะครับเราก็มาที่เอ่อ setting เหมือนเดิมนะครับเราก็มาที่แถบสามนะครับผมเราก็มาที่ output device ตัวนี้นะครับผมไอตัว driver พิเศษตัวนั้นนะครับก็ได้หายไปจากระบบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็อันนี้เราก็กลับมาเป็นเหมือนเดิมนะก็เราสามารถที่จะเล่นเพลง หรือเล่นเสียงอะไรก็แล้วแต่นะครับเลือกช่องทางใดช่องทางหนึ่งได้เหมือนเดิมนะครับผมก็เอาละครับก็ในวิดีโอนี้เนี่ยก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับในตัวของอ่าการตั้งค่าในส่วนของตัวระบบเสียงนะครับให้สามารถออกหลายๆช่องทางพร้อมกันเนาะก็สำหรับคนที่สนใจนะครับก็สามารถนำไปประยุกต์ใช้ในงานของตัวเองได้นะครับผมก็อันนี้เนี่ยน่าอาจจะมีประโยชน์นะครับสำหรับในหลายๆท่านแล้วกันนะครับผมก็ประมาณนี้เนาะก็แล้วก็ในส่วนของการตั้งค่าตัวนี้บางทีมันอาจจะไม่ทำงานในในบางอุปกรณ์นะครับผมก็ในเครื่องบางเครื่องเนี่ยคือในส่วนของ เอช ดี เอ็ม ไอ กับตัวของ Sound on Board เนี่ยบางทีมันก็ใช้ driver ร่วมกันอะไรเงี้ยถึงแม้จะใช้วิธีนี้มันก็อาจจะไม่ work หรือไม่ทำงานก็ได้นะครับก็อาจจะต้องมีในส่วนของ Sound Card แยกนะครับที่เป็น ยู เอส บี หรือจะเป็นสำหรับ พี ซี ไอ สำหรับตัวของเครื่องคอมพิวเตอร์ พี ซี อะไรพวกนี้ก็สามารถที่จะใช้วิธีการแบบนี้ได้นะครับผมก็คุณผู้ชมก็เอาไปประยุกต์ใช้แล้วกันนะครับผมก็ในวิดีโอนี้นะครับก็มีเพียงเท่านี้ครับก็สำหรับในรายการ Country Linux นะครับก็ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับก็ถูกใจคลิปนี้นะครับอย่าลืมครับกดไลค์แล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องกันด้วยครับแล้วพบกันใหม่นะครับในคราวหน้าครับสวัสดีครับ